ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม
มหากุศลครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอเชิญร่วมงานเทศกาลขึ้นเขาไหว้พระ สักการะพระบรมสารีริกธาตุ ณ พระมหาธาตุเจดีย์ปราสาททิโก พระธาตุเชิงเขา ณ วัดเชิงเขา ตำบลปากเพียว อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี ในระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ร่วมสักการะพระธาตุเชิงเขา หรือพระมหาธาตุเจดีย์ปราสาททิโก ขอพรศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อแก้วประทานพร และหลวงพ่อรวยปราสาททิโก เสริมบุญเสริมโชค เสริมดวงเฮงทั้งปี พร้อมพบกับคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมากมาย ความสุขครบทั้งกายใจทั้งสายบุญและสายบันเทิง กินช็อปเที่ยวพบกับร้านค้า ของกินของใช้ ร้านอาหารร้านดังใน ติ๊กต็อก มากมาย ครบในงานเดียว
เจ็บดวงใจลาเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราและเสียจนแหลกราน
ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พบกับน้ำหมูพงเทพกระดอนชำนาญ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พบกับโป่งกิ๊กดูสงครามเพลง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พบกับไม้เลื้อยแบน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พบกับทรายทองชัยนาท ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พบกับมนแคนแก่นคูน ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พบกับเทนเซนวาเลตี้ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พบกับปากองเพชรบุรี ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พบกับปูพงศิษฐ์คัมภีร์เต็มวง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พบกับคอนเสิร์ตลิปออย หนึ่ง มีนาคม พบกับปังกระจายแบนและลำไยไหทองคำ สอง มีนาคม พบกับวงคลามายและต้นข้าวสุปรียา สี่ มีนาคม พบกับคณะขวัญใจและบางนัดฟิวเจอร์แบนด์ ห้า มีนาคม พบกับ ที เอ็น ชัยนาท หก มีนาคม พบกับคาราบาวเต็มวง เจ็ด มีนาคม พบกับลำวงเจ็บวายพร้อมฟอรำวง และ แปด มีนาคม พบกับรำวงสอนสุพรรณโชว์พร้อมฟอลำวง อย่าพลาดงานบุญยิ่งใหญ่ ความสุขยิ่งกว่าเดิม ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ที่วัดเชิงเขาจังหวัดสระบุรี มากราบพระขอพรเสริมบุญ มาร่วมสนุกชมคอนเสิร์ต และช็อปชิมเที่ยวกันให้เต็มอิ่ม และพบกันในงานนะครับ
เพลิดเพลินคือเดินด้วยกันแทะไม่ฝันดูรถใต้ถังหยอกเย้าบนชิงช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันกินกินข้างทางจอดรั้วเป็นต้นไม้แอบฟังลูกทุ่งดังดูหนังขายยา